ท่านพันเอกจตุรงค์กิจดีท่านรองเสนาธิการ หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ท่านพันโทประสิทธิ์สันติวัฒน์ท่านผู้บังคับชุดควบคุมที่เก้าห้าหนึ่งและท่านพันโทพฤกษชาติภูลพัฒนโยธิน ผู้บังคับชุดควบคุมที่เก้าห้าห้าท่านคณะกรรมการที่กรุณาให้เกียรติกับกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับพร้อมทั้งคณะคุณครูที่ต้องขอขอบคุณที่ท่านเสียสละนะครับ ที่สำคัญที่จะไม่กล่าวเลยเสียไม่ได้ก็คือลูกๆนักเรียนทั้งสามระดับนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ ภายใต้หัวข้อใต้ร่มพระบารมีสู่สันติสุขชายแดนใต้ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนผู้ผ่านการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดปัตตานีและจังหวัดสงขลาในแต่ละระดับในวันนี้นะครับ ทั้งนี้ลูกนักเรียนคงจะต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าประกวดแข่งขันต่อในระดับพื้นที่จากการกล่าวสุนทรพจน์ภายใต้หัวข้อใต้ร่มพระบารมีสู่สันติสุขชายแดนใต้ในวันนี้ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของนักเรียนผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการประกวดในวันนี้และก็ที่สำคัญขอให้นักเรียนผู้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันในวันนี้ได้นำเอาประสบการณ์ที่ได้จากการเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ไปใช้ในการเพิ่มพูนทักษะพัฒนาขีดความสามารถในการใช้ภาษาไทยให้ดียิ่งขึ้นและนำไปใช้ในการต่อยอดทางการศึกษาของนักเรียนทุกคนในอนาคตต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายอัฟดันจาออมาจากโรงเรียนประสานวิทยามูลนิธิอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนรวมถึงคุณครูทุกคนเพื่อนๆทุกคนและเพื่อนๆที่ได้เข้ามาประกวดสุนทรพจน์ในวันนี้ทุกคนด้วยครับหนึ่งเลยคือให้ประสบการณ์แน่นอนเลยให้ประสบการณ์กับผมแบบอย่างมากเลยเพราะว่าเราได้ประสบการณ์แล้วก็สองคือได้มิตรภาพที่ดีครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเราไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำแต่ว่าเหมือนเขาก็แบบ friendly แล้วก็ make friend กันก็ขอขอบคุณพี่ๆผู้จัดทุกคนท่านประธานคุณครูที่ฝึกสอนพี่ๆทหารพี่ๆตำรวจทุกคนนะครับที่แบบว่าจัดงานมาแล้วเตรียมเวลามาตั้งแบบสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่กว่าที่ผมรู้ว่ามันจะประชุมแต่ละรอบมันอาจจะยากมากแล้วก็มันหลายรอบมากอีกหนึ่งอย่างเลยคือขอขอบคุณเวทีที่เปิดโอกาสให้พวกผมแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนได้มาแสดงความสามารถศักยภาพของตัวเองที่มันอาจจะหาได้ยากเพราะว่าไม่ได้มีทุกเวทีที่จะเปิดรับทุกคนก็ขอขอบคุณพระองค์ที่ให้โครงการหลายๆโครงการที่สามารถพัฒนาประเทศได้ไม่แพ้ใครเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิวสนานีบาเหค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ก็ภูมิใจในตัวเองมากค่ะ แล้วก็หนูก็เชื่อมาตลอดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้วก็ความพยายามเนี่ยก็จะไม่เคยทรยศใครเลยค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ ก็ทำให้เราอ่ะเข้าใจทุกทุกเข้าใจในสถาบันของพระมหากษัตริย์อะค่ะ เราภูมิใจที่เราได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ค่ะ คือแผ่นดินไทยค่ะ ก็อยากขอบคุณมากๆ ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตามากค่ะ คือไม่ว่าหนูจะไม่เคยได้พบท่านมาก่อน แต่หนูก็สามารถสื่อถึงว่าท่านเนี่ยทำอะไรให้กับปวงชนชาวไทยเราอะค่ะ หนูก็อยากแบบขอบคุณท่านมาก หนูแบบอยากไม่ไม่อยากให้ท่านไปไหนเลย คือท่านอะอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้คือคือดีดีมากค่ะ ท่านอะทำหน้าที่ได้ โอ้โห very good เลยค่ะ
ผมรักในหลวงครับ
หนูรักในหลวงค่ะ